ครับสวัสดีครับอันนี้ก็นะครับ พามาชมนะครับอันนี้เป็นหลานพยัคฆ์ดำนะครับ นะครับนะครับพ่อเป็นสิงห์ดำนะครับก็เป็นพ่อแม่เดียวกันกับเจ้าพยัคฆ์อีสานครับ แชมป์เงินล้านสองสมัยนะครับ นะครับก็ ตัวเมียสวยๆนะครับพร้อมผสมนะครับครับ รอยโตๆนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ จับให้พี่น้องที่สั่งจองไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวคัดให้นะครับ นี่นะครับงามครับงามไก่รอยโตทุกตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นสายเลือดเหยียบพยัคฆ์เสือดำนะครับปววุฒินะครับนะครับพ่อเขาเป็นลูกพยัคฆ์ดำ นะครับงามไก่นะครับ ครับ ค่อยๆตอนเข้ามานะครับ <laughs> ไก่เปียวนะครับ นะครับจะมีลูกสาวแดงหล่อนะครับ มหานครแล้วก็จะมี สายจักรินด้วยนะครับเป็นแม่คัดทั้งนั้นนะครับนี่นะครับงามไก่เลย นะครับ นี่ครับสวยสวยสวย ไก่เปียวนะครับนี่ โอเคนะครับสวัสดีครับ